อ้าวเราวันที่ห้าวันเกิดโชโอยูฮะ วันเกิดชาวเงือกเหรอเนี่ย
ใช่เหรอมันเกิดโชยูเหรอ
เออ ใช่
อ้าวโชยูได้ลูกกวาดไปกินละ
<laughs>
อันนี้ไม่ตัดขาตัดตัดหาง
เฮ้ยตัดหางเลย
อ๋อเดี๋ยวรสรสหวานบ้านเนี้ยเออ
เอ้ย โอ้โหซุปตัดหางอีกแล้ว
มาแต่เช้า
เอาวะ คนทำงานหนัก
เอาสูตรทำซาชิมิด้วย
มันมาแต่ตอนเช้า
วันที่สิบห้ามีอะไรเนี่ย
ได้กับดักแมลงมีปีก
เวลา อุ้ม
กับดักอะไรปีกมันต้องเอาไปวางอ่ะ
เออ มันมีอะไรนะ
ไอ้ ไอ้ที่สุปการหวานไว้อะได้ได้ไปปิวแทน
ทำไมมันตกไปนี่วะ
เอา เรา
สนุกเลย
มึงมาติดไปได้ยังไงวะ
อ๋อมันต้องมีผักผลไม้ดอกไม้ผลผลิตจากเล้าผลผลิตจากโรงนาชิบหายแล้ว
มันล่อนะ
งานศิลปวัตถุด้วยเหรอ ดอกไม้อะมีให้ผลไม้ก็มีผัก เอ๊ะผลไม้มีปะวะ ชิบหายแล้วผลไม้ไม่มี แต่เดี๋ยวปลูกได้แล้วมั้ง งั้นผมแยกผมแยกหีบไว้อันหนึ่งแล้วกันนะ หีบสำหรับ ไปงานเทศกาล ดอกไม้หนึ่ง เอ่อ อะไรนะผลไม้พืชผักผักนี่พริกน่าจะเป็นผักเนาะใช่ปะ
เออน่าจะเป็นนะฮะ
พริกเป็นผักแล้วผลไม้อะไรเดี๋ยว
ผักผักใต้ทะเลเอาวะ
เออผักทะเลก็อาจจะดีปะ
อ่ะเขาเอาด้วยเหรอ
ฮะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อืม ต้องรอข้าวโต ปลูกอะไรเพิ่มดีวะ อืม ฤดูนี้ ดอกไม้ที่มันแพงๆ Fairy Rose ปะล่ะ เอามาเลย ยี่สิบสี่ ซื้อเลย นี่ขายไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวนะเขาใช้นกมาส่งพัสดุเหรอเนี่ย
เอาผักไปเนี่ย
What เป็นนกพิราบส่งสารนะเดี๋ยวนี้ สุบส่งสารหรือส่งพัสดุนะ เดี๋ยวผมต้องไปเตรียมเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมเลี้ยงสัตว์เพิ่มเอ่อมีใครมีขวานไหมครับ
มี
มีอยู่ครับ
ตัดตัดให้หน่อยครับ ตัดต้นไม้ที่ที่บ้านให้หน่อยครับ ตรงข้างๆฟาร์มอ่ะไม่ใช่ข้างข้างไอ้
ประโยคจัดการแล้วกันนะ
โรงเลี้ยงสัตว์อะ
ผม ผมทำฟาร์มอยู่อะ
โอเค
กำลังไปกำลังไป
ข้างๆไซโลประโยคอ่ะสองต้นนั่นอ่ะ
ไอเนี่ยเหรอ
ใช่
เปิดต่อได้ปะ
<sighs> เหลือต่อแล้วกูจะสร้างสิ่งปลูกสร้างยังไงประโยคคุณลองใช้แบบว่าอย่างอื่นที่ไม่ใช่หัวแม่โป้งคิดได้ปะแฟรี่โรสโตทันไหมเนี่ยไอ้ทีพีตรงนี้ก็เปิดแล้วเฮ้ยนี่อะไรอ่ะขึ้นช่ายขึ้นชายอืมสวัสดีครับไม่ได้มานานเลยดินดาเอ่อขอช่วยมันต้องใช้ทองแดงไฟเบอร์ด้วยเหรอมันอัปเกรดต่อได้ไหมวะอัปเกรดได้นี่เราอัปเกรดเอาดีกว่าเนาะไม่ใช่อัปเกรดบ้านเดี๋ยวโอ้อัปเกรดบ้านใช้ไม้เนื้อแข็งเยอะขนาดเลยเหรอแย่ละแก้ไขสิ่งปลูกสร้างอ่านี่ไงอัปเกรดคอกสัตว์ไฟโหไม้เนื้อแข็งอีกเหรอชิบหายแล้วไม่มีอะไรไม้เนื้อแข็งวะ
เออ
อ้าว
ต้องไปเอาเอาเดี๋ยวคาซิเลย
เอ้ยโยนไปก่อน
เดี๋ยวเราขยันเปิดคาซีด้วยคนเนี้ยโอ้ขอแสดงความดีกับความสำเร็จของเจ้าในการปลูกพืชใต้น้ำมหาสมุทรจะสวามิภักดิ์ในความอบอ้อมอารีแก่ท่านทั้งหลายที่มีความอดทนและเฉลียวฉลาดพวกเราพักจากการทำฟาร์มบ้างจะหวัดดีไหมล่ะเออดีครับดีเหนื่อยแล้วครับตอนนี้โอ้การพักผ่อนนั้นเป็นเรื่องดีนะการพักผ่อนนั้นเป็นเรื่องฉลาดแม้แต่มหาสมุทรยังหยุดพักในแต่ละคลื่นน้ำใช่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 โชเห็นด้วยกับการที่เจ้าแบ่งเวลาระหว่างทำงานและพักผ่อนนะคราวนี้โชแนะนำให้เจ้าสำรวจพื้นที่ออเคสตราที่กระจายอยู่ทั่วท้องมหาสมุทรนี้ซึ่งต้องการการซ่อมแซมโชจะคอยดูอยู่ก่อนที่เจ้าจะพูดอะไรออเคสตราพวกนี้เนี่ยคือกุญแจสำคัญในการพัฒนาไม้กายสิทธิ์ลูมิน่าของเจ้างงครับงงต้องเริ่มตรงไหนครับเนี่ยโอ้หลงทางจะเป็นเช่นนั้นหากไม่มีโช
ไม่ใช่
จำเอาไว้ว่าโชว์ได้แสดงว่านางเห็นอะไรแสดงเห็นว่าอะไรฮะ
ฮะ
ฮะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้อะไรนะ
ฮะเดี๋ยวเราต้องต้องต้องอันนี้คืออะไรว่ายข้ามเหรอ
อะไรอะ เออ
ภาษีจบยังอะ
อืมโชว์ที่โป๊กเกอร์เกมของพวกเราคิดถึงเจ้านะข้าสูญเสียหอยไปไม่น้อยเลยเพราะไม่มียานอย่างรู้เหตุการณ์ของเจ้าเนี่ย
ฮะ
ฮ่าฮ่าความมุ่งมั่นที่กำลังเป็นที่ต้องการนั้นหาได้อนุญาตให้โชว์ได้มีส่วนร่วมไหมเจ้าจงเข้าใจ เล่นโป๊กเกอร์อะไรกันนะ
เออ
อย่าได้ไปใส่ใจเขาเลยนะ
ปียี่สิบประหลัดประโยค
เออดีสิประโยค ดูเถิดโครงสร้างนี้เรียกว่าออเคสตราทั่วสมุทรนั้นมีทั้งสิ้นสี่จุดใช่ใช่ใช่นั่นต้องการสารซ่อมแซมทั้งหมดเลย
ภาษีจบยังอะ
และนี่โชว์มอบของเหล่านี้ให้แก่เจ้าเพื่อเป็นเครื่องบูชา What the เมื่อออเคสตราทั้งสี่ฟื้นฟูเรียบร้อยแล้วเมื่อนั้นทำนองของมาสุดจะก้องกังวานได้อย่างสมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่ง โชว์หวงแหนความเงียบสงบอย่างมากแต่การเปลี่ยนแปลงก็ยังล่วงรู้ได้ อาบทเพลงของสมุทรจะดึงดูดชาวเงือกให้มายังผิวน้ำมากขึ้น เช่นเช่นเดียวกับปลาที่ดำดิ่งลงสู่แนวปะการังชาวเกาะก็จะค้นพบตัวเองหลงไหลในบทเพลงของมหาสมุทร ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องการจะเป็นก็ได้มีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ เอาเราจะต้องฟื้นฟูออร์เคสตราอย่างเป็นลำดับนะ ค่าข้ามขั้นตอนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง อันนี้น่าต้องบริจาคแล้วไอ้
แต่ค่าภาษีนะ
ไอ้บูชาแล้วมั้งครับ
เดี๋ยวแล้วผมจะเข้าเมืองแล้วก็โยนผมมาไว้ที่นี่แทนเนี่ยนะ
เออ น่ามันน่าจะมีให้บริจาคข้าม
โอ้ย
cutscene อะไรประโยคโอ้โห วันๆคุณมีแต่สคริปต์เหรอประโยค
เอ่อสารสกัดทองแดงนะครับหัวผักกาดทะเลนะครับดอกบลูอะไรสักอย่างบลูเบลโอ้ยผลผลิตทะเลอะไม่มีหรอกแม่ง ยากเกิน
เออจริง
ก็มันต้องใช้ของไอ้นี่ด้วยอะดิมันต้องใช้ของไอ้เมล็ดมันต้องใช้ของดินนะแล้วมันไม่มีอ่ะ
อืม มันไม่มีผมไม่ได้เก็บไว้หรือเพราะว่าผมไม่ได้ปลูก
เออ ไม่ได้ปลูกวะ มันก็ตองยาว
แล้วมันได้อะไรในทะเลวะนะ เออช่างไม้ผมว่าทำเล้าเพิ่มไปเลยดีกว่าเนาะ อย่างละสองไปเลยครับ ได้วะ เออ เออใหญ่ไปเว้ย นะผมต้องเอาไซโลไว้ที่อื่นเหรอ รู้แล้วไว้ไหนดี ออกก่อน
เดี๋ยวแล้ว drop ผมมาตรงนี้แล้วผมกลับยังไงนะผม
เรียกสมอเทเสมอปะล่ะ
เออเรียกสมอระวาเอาก็ได้ไป วิธีนี้เลยแล้วกัน
อ่ะกูจ่ายตังค์เพื่อเคลื่อนย้ายก็ได้
ว่ายนานเกิน
ไว้ไหนไว้นี่ เออไว้ตรงมุมเนี่ยแหละ ผมย้ายไซโลแล้วนะประโยค
อะไรคือไซโลอ่ะ
ยุงฉาง
เออขึ้นน้ำมาเพื่อ ที พี ลงไปเกาะใหม่ อีเนี่ยอะไรวะ
ไซโล รู้จักไซโลไหม มีไซโลแล้วก็ไซสองโลรู้จักปะ วางๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โชยุอยู่ไหนนะเมื่อกี้เอา quest มาให้เหรองั้นเอาลูกกวาดคืนไป มันเกิดนี่
เฮ้ย แล้วโชยูบอกว่าอะไรลูกกวาดอะ
ไม่รู้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาก่อน อยู่ไหนอยู่ในร้าน General Shop ใช่ไหมไม่เอา cutscene แล้วนะ เยอะแล้วนะ อ่าเอาไปเอาไปเอาเอาเป็นลูกกวาดไปของที่เจ้านำมาให้ในวันเกิดของข้านั้นเปรียบได้ดังกระแสน้ำที่อบอุ่นท่าม ท่ามกลางน้ำที่เย็นยะเยือกอะไรเนี่ย แลนำมาซึ่งรอยยิ้มที่อ่อนโยนสู่ใจข้าเฮ้ยเขาชอบลูกอม
เออช่างพูดซะด้วยแหละ
เออ
เอ่อเอมิลี่น่าจะยังขายทาโก้อยู่ใช่ไหมเนี่ย ยังไปคุยด้วยไม่ได้นะ ทำอะไรดีวะ อืม อืม เรามีต้องจับแมลงปะวะ ลองดูแล้วนะ ทางไหนเร็วกว่า คือวายมันหมักนานนาน
ใช้อะไรนะ
เออพออัพสวิงมันออสเมียมแล้วระยะมันไกลขึ้นเยอะเลยนะ
ทองแดงแท่งสาหร่ายเคลป์สีเงิน
อ้าว
ทันปะเนี่ยวันนี้
วิวทำไร สุกี้ถ้าคุณมี
หาแมลง
มีไอ้ขวานทองมาตัดไม้ในป่าหน่อยมีไม้ hardwood เกิดแล้ว
เออ ก็คืนแล้วกันถ้าทัน
อืม
เออเดี๋ยวนะสาหร่ายมันเอาสาหร่ายแบบไหนวะจำไม่ได้ อ่าเอาไปทั้งคู่เลยแล้วกัน
หาจานลิงด้วย
เอาไปให้หมดเลยคิดอะไรไม่ออกเอาไปให้หมดเลย มีด้วยเอ่อเขาเอาอะไรอีกนะ ผลผลิตไม่ผลผลิตเอาอะไรอีกวะ
เอาอะไรอ่ะ
เออไม่รู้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 
เอา
<laughs> จำไม่ได้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไปหาจานลิงก่อนไปซื้อชิป
ค่ายไหนอะ
ชีฟไม่ใช่สิเอ้าร้านปิดสามโมง what the fuck วันนี้วันศุกร์ เอองั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ เปลี่ยนทรงผมหน่อยปะ ยกลองลองเปลี่ยนทรงผมปะ อ๋อลืมไปคุณไม่มีผมให้เปลี่ยนนี่หว่า
เฮ้ยบูลลี่อันนี้บูลลี่นะนี่บูลลี่นะ
Body shaming ว่ะ
เออฮะ เรามีเสื้ออะไรใส่ได้บ้างเนี่ย เฮ้ยอันนี้แล้วกัน เปลี่ยนชุดบ้างเปลี่ยนฤดูละ อุ้ย กางเกงก็ดูดีนะ เปลี่ยนรองเท้าได้ไหม
ไม่ทันแน่เลยต้องมาพรุ่งนี้แน่
มีรองเท้านี่เลยไฮโคโล โคโลสตาร์เออ แว่นไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมองไม่เห็น เอ่อเป้ไม่ต้องหรอกเนาะเฮ้ยมีเป้เป้คนหาปลาด้วยเนี่ยโหสุดยอดว่ะ
เป้มาปะ
เออเป้คนหาปลา เอาว่ะแต่งตัวให้เข้ากับฤดูกาล จาริงปิดร้านเราไปทำอะไรได้วะเนี่ย อืม ของเก็บก่อนแล้วกัน เอ่อ ทำอะไรได้วะ ประโยคเขาก็ไปนั่ง จับแมลงจนครบแล้ว เช็คไอ้นี่อีกทีดีกว่า อืม เมนูหายากเนี่ยนะ มันยากไหม
เออหายากเนี่ยฮะ
ปลานี่ก็ดูจะตกยากอยู่ ปลาช่อนแอมะซอนนี่หาจากไหนนะ
ต้องเป็นฤดูอื่นครับ
อ้าวเวนเถอะ
แล้วก็ดิฟหรือไม่ก็ ดีฟอเรสต์
แล้วไอ้ด้วงเสือเนี่ย
ด้วงเสือ
สุปเป็นด้วงหรือเป็นเสือนะ
ด้วงเหรอหาไม่เจอ
มันคืออะไร tiger tiger beetle tiger beetle เขาบอกว่า
ไม่ได้เช็ค
เอ่อสปริงว่ะ ชิบหายละ อืม เราได้อะไรบ้างวะเนี่ยชิบหายแล้วอย่างงี้ เหมือนจะมีปัญหาด้านการทำความคืบหน้าพืชผล พืชผลเนี่ยเดี๋ยวรอแล้วดูหน้ายังไงมันก็เต็มสโนว์ดรอปใบชาพวกเนี้ยเออมีหมดอยู่แล้ว แต่ว่า พืชผลหายากนี่น่าจะยากว่ะ กระบองเพชรนี่มันปลูกฤดูไหนนี่ กิมจิ น้ำผึ้งดอกบุกยักษ์สีดำ ทัฟเฟิลขาว กิมจิมันมันเอาผักไปไว้ในไหนนะ ในเค้กปะ เออน่าจะในเค้ก ลองดูเดี๋ยว ผลไม้นี้ตัดทิ้งไปเลยครับ โอนิกิริเดี๋ยวก็ได้ละ อืมอ่ะดอกไม้ไป
เดี๋ยวมันก็รู้ตัวเร็วเกินไอพี
เสื้อฮู้ดฉันนี่เหมาะสำหรับอากาศแบบนี้ที่สุดเลย เอ่อพาไปข้างนอกดีกว่าไปเที่ยวกันดีกว่าไปเที่ยวไหนดีวะ เอ้ย เอ่อป่าไผ่เหรอป่าไผ่ไปปิกนิกไปให้อาหารคาปิบาร่าตอนกลางคืนเหรอ ติงตองมากเลยอะ กลางคืนเนี่ยนะ ตกปลาทะเลสาบเดี๋ยวปะตกปลาตอนกลางคืนเนี่ย เราไม่เคยตกปลาที่นี่ใช่ไหม ตกปลาดูซิว่าจะได้ปลาที่แบบว่าเราเอามาบริจาคได้หรือเปล่า อืมก็ดูไม่มีอะไรได้ออกมาเที่ยวสนุกดี หัวใจเพิ่มมาเนี่ย ไอ้ปลาทอง ปลาทองนี้ <laughs> โอ้บริจาคแล้วด้วย อืม เฮ้ยนี่ปะ เห็ดแตรดำไม่ใช่ เอ่อ ผมชอบลืมทุกทีเลยว่า ต้องให้มะละกอกับเอมม่า
เดี๋ยวมีคนเปลี่ยนชุด
อ่าใช่ ไม่เปลี่ยนเหรอ หน้านี้มันเริ่มเริ่มหนาวแล้วนะ
ไม่หนาวไม่หนาวไม่หนาว
อ๋อไม่หนาวไม่หนาว
เราไม่หนาวหรอก ฮะ
ไม่หนาวไม่หนาว เมื่อไหร่ต้นข้าวจะโตวะเนี่ย สโนว์ดรอป เออไม่ใช่ว่าไอ้ผีไอ้ด้วงตัวนั้นเคยจับได้หรอวะ แปลกๆเอาดอกนี้มาทำน้ำน้ำผึ้งแล้วกันนะ น้ำผึ้งเรือเสือผึ้งไปไหนครับประโยค เสือผึ้งไปไหน
ใช่ใช่
ฮะ ใช่อะไรผมถามคุณนะไปไหน
ตกปออยู่
เอาผักมาหมักในเค้กหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวไปหยกกินอะไร
ใช่ไหมเนี่ยลองมาหมักดิ
ถือของไว้เลยแล้วกันอะไรนะโชยุโชยุมันใช้อะไรวะ
โชยุ
เออ
คนนี้ก็ยุ่งกับโชยุไม่เลิก
โชยุมันจะเอามันต้องใช้อะไรอัปเกรดนะ นี่แหละทองแดงเนาะทองแดงทองแดง
ผักเหรอ
เดี๋ยวมีกี่อันวะจำไม่ได้เอาไปหมดเลยแล้วกัน
ดอกกระหล่ำได้ปะ กิมจิดอกกระหล่ำได้ปะ มันไม่ใช่โหลหมักอะดิโหลหมักมันจะได้ของดอง ต้องอันนี้หรอมั้ง เอาไม่ใช่ที่มันน้ำผลไม้ชิบหายแล้วกิมจิมันทำไงวะ เอ่อ กิมจิ
อะไรไม่รู้ฮะทุ่มแล้วนอนดีกว่า
เออวะนอนก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน หมอกันหน้านอนแล้วส่วนคินาโกะหายไปแล้ว
เดี๋ยว
เอาวันนี้ได้สามหมื่นห้า
เอาโชยุความสัมพันธ์เพิ่ม